วิธีการดู Location ของ Shadow OPS กดที่ View Quest เลื่อนขวามาเรื่อยๆนะคะ จะเจอช่องของ Shadow OPS กดคลิกที่ช่องนี้พอมันขึ้นว่า Pin to Map เกมจะทำการปิงให้เรา จะเห็นว่ามันปักไว้ให้ที่ Lazy Lake นะคะ ที่เราต้องทำก็คือเข้าเกมแล้วไปรับ Quest กันค่ะ Shadow OPS เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านล่างของเมือง Lazy Lake นะคะ มันจะอยู่ที่ตรงบริเวณร้านอาหาร มันจะยืนอยู่ที่ปากทางเข้าร้านอาหารเลยค่ะ เพื่อนๆบินเข้าไป พอเข้าไปคุยนะคะ กด E แล้วก็เลือกหัวข้อที่เป็นเครื่องหมายตกใจ จากนั้นก็กดที่เป็นนิ้วโป้งเพื่อรับ quest ได้เลย Visit a Guardian Tower เราจะต้องไปหอคอย Guardian Tower อันไหนก็ได้ จุดที่ใกล้ที่สุดจากที่เรารับ quest นะคะ ก็คือบริเวณด้านบนของเมือง Misty Meadow มันจะอยู่ที่กลางน้ำ เพื่อนๆมาจากที่เมือง Lazy Lake เนี่ย ก็เดินมาถึงตรงยานเอเลี่ยนตกนะคะ แล้วก็ขึ้นไอท่อลมสีชมพูนี้ไปก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ Quest มันทำให้เราดูง่ายมากๆนะคะ ถ้าเกิดเปิดที่แท็บ Quest แล้วก็กดที่ชื่อมันจะบอกเลยว่าหอคอย Guardian เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างใน map บางคนถ้าไม่ได้มาทางนี้ก็ดูว่าตัวเองนะคะ อยู่ใกล้อันไหนที่สุดแล้วไปอันนั้นแทนได้เลยค่ะ Collect Light Ammo Medium Ammo and Shells เพื่อนๆจะต้องเก็บกระสุน เอส เอ็ม จี กระสุนปืนกล แล้วก็กระสุนปืนลูกซอง จะเป็นการเก็บจากการเปิดกล่องหรือว่าจะเป็นการยิงให้คนอื่นตายนะคะ แล้วก็ไปเก็บจากศพเขาก็ได้ หรือจะเป็นการเก็บแบบที่มันอยู่ตามพื้นนะคะ พวกนี้ได้หมดเลยค่ะ ขอแค่เก็บให้ครบทั้งสามชนิด อันนี้ทรายไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆสามารถจะใช้วิธีการเก็บแบบที่ก่อนจะมาทำ quest ได้หรือเปล่านะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีกระสุนอยู่ที่ตัวแล้วทั้งสามประเภทใช่ไหมคะ แล้วก็พอ quest นี้ขึ้นก็ลอง drop ดูนะคะ พอ drop แล้วเนี่ย แล้วก็ดูว่ามันขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็สามารถทำได้ทั้งสามประเภทโดยที่ไม่ต้องไปตามหาเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไปเปิดกล่องกระสุนหรือว่ายิงคนเก็บตามพื้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะ ตอนเก็บไปก็ดูสักนิดนึงนะคะว่าอะไรที่มันเข้าตัว เพราะว่าถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เนี่ยก็จะต้องไปพยายามหาใหม่ทั้งหมดเลย Cause Shotgun damage to Cube Monsters in the Sideways เพื่อนๆจะต้องไปใช้ปืนลูกซองนะคะ ทำ damage ใส่ Cube Monster เนี่ยให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะเป็นลูกซองแบบไหนก็ได้นะคะ ขอแค่เป็นลูกซองแล้วก็ไปทำ damage อันนี้ตอนที่ไปทำเนี่ย ถ้าเกิดว่า quest ขึ้นช้านิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ Fortnite หลังๆมันเป็นแบบเนี้ย เวลาที่เราทำ quest ไปแล้วกว่ามันจะขึ้น progress บอกให้เนี่ย ก็จะต้องใช้เวลานิดนึงจนแบบว่าไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราทำถูกหรือเปล่า Get headshot with a pistol เพื่อนๆจะต้องยิงหัวด้วยปืนพกนะคะจำนวนหนึ่งครั้ง อาจจะใช้วิธีการยิงให้คนเขาล้มก่อน แล้วก็ไปใช้ปืนพกซ้ำก็ได้ หรือว่าถ้าแม่นจริงใช่ไหมคะ ก็ยิงหัวให้โดนตั้งแต่ทีแรกก็ได้ ของทรายนี่โชคดีเพราะว่าตอนทำคลิปนะคะ เจอตี้บอทก็เลยแบบมีน้องบอทมาช่วยให้ทรายทำคลิปง่ายๆเลยค่ะ Eliminate an opponent with an เอส เอ็ม จี เราจะต้องใช้ปืน เอส เอ็ม จี ฆ่าคนหนึ่งคน เพื่อนๆสามารถใช้ปืนอื่นยิงให้ล้ม แล้วก็เอา เอส เอ็ม จี ซ้ำได้ หรือจะเป็นการใช้ เอส เอ็ม จี ฆ่าแบบนั้นเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ